เพราะว่าอันนี้คือว่าพี่ปรึกษาหมอมาแล้ว หมอตรวจดูแล้วว่าไม่มีสารสเตียรอยด์กินได้ไม่มีสารอะไรเลย ชื่อกาญจนาชัยรักษ์จ้ะชื่อเล่นพี่แดงนะคะ ทีแรกก็ไม่สบายแล้วพี่ก็ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าพี่จะมีความดันนะ พี่ก็เลยไป search ดูในเน็ตไปเจอพลูคาวเข้าพลูคาวเขาก็มีสรรพคุณหลายอย่าง คือว่ามันเป็นสมุนไพรพี่ก็เลยอยากลองทานดู พอพี่มาทานได้สักกล่องหนึ่งหรือ2กล่อง พี่ก็ไปหาหมอก็หมอเขาก็ตรวจอีกรอบนึงว่าความดันไม่มีแล้วนะ พี่ไปทำอะไรมา พี่ก็บอกว่าพี่ทานยาสมุนไพรมาเขาบอกว่าสมุนไพรอะไรพี่ก็แนะนำให้เขาดูเขาก็บอกว่ามีสารสเตียรอยด์ไหมไม่มีหมอตรวจดูแล้วว่าไม่มีสารสเตียรอยด์กินได้ ไม่มีสารอะไรเลย เราจะเป็นพวกโรคไตพวกอะไรไหมอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวกัน หมอรับประกันว่าอันนี้ปลอดภัย พี่ก็เลยทานต่อเนื่อง พี่ก็เลยหันมาทานพลูคาวตลอด แต่ก่อนมีประจำเดือน มันจะรู้สึกว่าแบบพูดแบบผู้หญิงชาวบ้านเราอะเนาะ มันจะเหมือนแบบสีมันไม่ค่อยเข้ม แต่พอมาทานพลูคาวแล้วมันรู้สึกว่าพอเรามีประจำเดือน ปวดท้องก็ไม่เป็น ปวดหลังก็ไม่มี มันจะมาตรงตลอด จะออกเยอะมาก และสีมันจะสดมากเลย ปกติจะมีแค่วันหรือ2วัน พอมาทานพลูคาวจะมีประมาณ 4-5 วัน ก็อยากจะบอกต่อกับทุกคนว่าทานได้เลย ของเขาดี สามารถสร้างภูมิคุ้มกันเราได้ เราไม่เป็นเราก็สามารถทานได้ เพราะว่าผู้หญิงทุกคนคุณหมอบอกว่าเรามีส่วนที่จะเป็นมะเร็งได้ เราก็กินไว้เป็นภูมิคุ้มกันได้ เพราะว่าอันนี้คือว่าพี่ปรึกษาหมอมาแล้ว ดีมากเลยค่ะ แล้วพี่ก็ทานมานานแล้วด้วยค่ะ นานเป็นหลายปีแล้วใช่ค่ะ เพราะพี่ไม่ได้โกหก พี่ทานจริง ๆ แล้วพี่สั่งจริง ๆ ของเขาดีค่ะ ต้องกินต่อนะคะ บอกกับลูกค้าทุกคนด้วยสำหรับคนที่เป็นหรือไม่เป็นทานได้ สร้างภูมิคุ้มกันของเราได้หมด ไม่ต้องกลัว อยากจะบอกต่อค่ะ เป็นสะพานบุญให้กับทุกคน ทุกคนต้องมีแรงต่อสู้เนาะ